สักเคกาเมจะรุเปคิริสิขรตเตจันตริเควิมานินทีเประเทจะคาเมตรุวนาคาหเนเควหวทุมหิเคเตภูมาจยันตุเทวาชรธรระวิสเมยักขันทพนาคาน ติดท,ทันตาจันติเกยังมุนิวรวัจนังจทาะทโวเมสุนันตุธรรมตวนาการุอัยมพทันตาธรรมตวนาการุอัยมพทันตาธรรมตวนาการุอัยมพทันตาอารหังสัมมาสัมพุทโธพระขวา พุทธังพระขวันตังอภิวาเทมิสวากาโตพระขวตาธรมโมธรรมังนมัสสามิสุปฏิปันโนพระขวโตาสาวกาสังโฆสังขังนามมมินะโมตาาัสสะพระวโตอรหโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทธวิชฌาจารณะสัมปันโนสุขะโตโรกกวิทู อนุตตรโพริสัทธมสารติสัทธเทวมนุษย์พุทธภควาติสวขาตัวภควาตาธรรมวสันทิฏฐิโกอาการิโกเอหิปัสสโกโอปนายโกปัจจัตเวทิตาโพวินยูหิติ ถุปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆชุปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆญายาปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆมีจิปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆ ตั้งจัตตาริปุริสายุคานิอาตาบุริสับุการาเอสะภะคะวะโตสาวาคาสังโฆอาหุเนยโยปาทักขิเนยโยอัญชรีกะระนิโยอนุตตรังปุญญาเขตตังโลกาจติบทสวด พระสมมาสัมพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์มเมชพัพพุทธานังอุปันนานังมาเหสนังตันหงกะลโลมหาวีโรเม เทางกลโรมหายโสสารนังกโรโรกัจิโตทิปังกลโรชุดินทะโรโกนทัโยชนปาโมโคมังกลโรปุริสาสัพโพสุมโนสุมโนทีโรเรวโตระติวัตโนโสปิโตคุณสัมปันโนอนุมาทัส โนตัมวปะทุมวโลกปัจจุตวนาระโทวรสารทิปุตุมวตโลสัตตะสาลัสุเมโทอาปาติปุตตะลสุชาตุสัพพโลกะตูอภิญญา นราสะพูอัตัสิกาลุนิโกธรรมทัสสิตามุนุโทสิตนโทอาสโมโรเกติโสจวะทตังวโรปุโสจจวรโทพุโทวิปัสสิจานุปมวสิกิสมะหิโตสัธาเวสพูสุขทายโกกกุสันโท สัทธาวาหโกนาคมโนรนันจะโหกัสสะปุสิริสัมปันโนโคตโมสัตยาคุณทวโวเป็นคาถาแก้วสารพัดนึก อุเทตยันจักุมาเอกราชาหาริตสวรนโอปตะวีปภาโสตังตังนมาสามิหาลิตสวันนางปตะวีปภาสังตยาจักขุตาวิหาเลมุทิวสังเยพระมนาเวจักุสัพพะธรรมเเตมเเตมนโมเตจะมังปารยันตุนมัตตุพุทธานังนมัตตุโพธิยานะโมวิม ตานงนาโมวิมุตติยาอิมังปะลิตังกัตวาโมโรจารติเอสนะอเปตะปุมาเอกราชาหาลิสวรรณปะทวิปปะภาโสตังตังนามาสามิหาลิสวรรณังปะทวิปะภาสังตาัตชะคตาวิหาเลมุราติงเยพรหมนาเวทะคสัพพะรัม เเมนะโมเตจะมังปารยันตุนะมะตุพุทธานางังตุโพธิยานาะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตตังโมโรวาสมาปยยตีทบทโมรปริตนี้หรือบทพรหมมน์สวดแล้วจะอยู่ดีมีสุขเดินทางไปไหนก็ปลอดภัย หลวงปู่อุมตมะใช้ในการเดินทุดงจากพม่ามาประเทศไทยเทวดาชอบฟังเมตันจัจพะโลกัสมิงมาณสัมภาวะเยออปริมาณังอุดทังอโทจติลยันจัสัมภาทัง อเวรังอาสะปัตตังติดทันจะรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตาสวิคตามิโธนเอตังสติงอาทิตเถยยยพรมมะเมตังวิหารังอิทะมาหุทิถินจะอนุปคัมมสีรวาทาสเสนนสัมปันโน กามสุวินัยยะเขทางนาหิชาตุขาปสยยังปุณาเลติติวิรูปกเข रोपा के हिमे में तामेता पते हिमे चापया पोते हिमे मेतामेता गना पोतम के चा पात के हिमे मेता में तांजिपात के हिमे चतुपते हिमे मेतामेताम पहुपते हिमे มามังอะปาตะโกหิงสิมามังหิงสิทิปาทะโกมะมังจะตุปะตัหิงสิมะมังหิงสิปะหูปะตัสัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพปุตตาจะเกวราสัพเพปัรานิปัสสันตุมากินจิปาปะมาครมมาอาปะมา หนัวคู่หนัวปมานุธรรมหอัวปมานุสังคูปมานวันตานิสิริสัพานิอายวิสิกาสัตตปฏิอุณนาณะปิสระพุ่มหสิกาสตตาเมระขะตตาเมปะริตาปฏิกรมันตุพุตานิโสหังนโมพะคะวะต ตรวนแล้วสัตว์ร้ายที่มีพิษทั้งหลายจะไม่ทำอันตรายจะมาเป็นมิตรวะทิสเมนันติปรมามสันโตกาสาวมัตทะขิทะชังอีสีนางถูกเคนาะพุทธสุทปาติสัญญา อรหัตทโชสัพพิอวัชรุปะเลนวโิโทพยาิโตปิสันโตกาสาวว,วัตถามหิตมะหนังนัททุสยิสเจอิมังนาคาวาเลนสัสจ,จังมามังวเนภารมิคาอาคันชุงชัดทันตะปริตใช้สวดย,ย่นระยะทางเทวดาจะคุ้มครองรักษาเปิดทางให้เดินทางปลอดภัย เอียสนากตาพุทธเชตวามาลังสวะนังกตุสจาสปังละสังเยปิวิงสุนาลาตันหังตระทโยพุทธาอาทวีเศินายาาสับปฏิทิตามัยหังมัทเกเตมุนิสลาศีเสปฏิติโตมย พุทธธรรมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเล นาคโลหะเเยเมอนุรุตโทสาบิปุตโตจทากิเนกุณทันโยปิติภาสมโมคลานจาวามะเกทาคิเนสวะเนไมหังอาสงอานุโลกัสะโปจามหานาโมอุพาสุงวามโสตะเกเกสันโตปิติภาะสุริโยวะปะพังตะล นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมนิปุง อุมารกัสสโปเทโดมเหสีจิตวาทโกโสมัหังวัฒเนนิจังปฏิตสิกุณากโรปุนโนอังคุริมาโดจอุปารินันทศีวรีทาปัญจะอิเมชาตานราเตติลกามมาเสสาสีติมหาเถวิชิตาจินสาวกาเอเตสีติมหา เถโลจิตวันกินโอ拉าชาลันตาสีนาเตเชนังเคสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิทากิเนเมตสุตตะกังทักปัจโตอาสิวาเมอังคุริมาระกังขันธโมระปริตตันจะาาติยสุตตะกังอากาเสจตนังอาชิเสสาปา การะสันติตานานาวรสังยุตตาสัตตาปการะรังกตาวาตปิตตาทิสัญชาต พาหิราชาตุปาทวาอาศสาวินายังยันตุอนันตจินเตจสาวสตุสจกิจเจนะสัทาสัมพุทธปัญชเลชินปัญชรมัดชัมหิวิหารันตังมหิตาเลสัทาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิจเจตโตสุขโตสุรักโฉชินานุภาเวนะ จิตุปาตวธรรมานุภาเวนาจิตาลิสังโฆสังทานุภาเวนาจิตันตรายโยสัตรธรรม,มานุภาวลิโตจรามิชินปัญจเลติต่อไปเป็นคาถาบูชาหลวงปู่ทวดแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวงนะโมโพทธ i ัโตโโอาาัันิิาายะอิติะพคพวา นะโมโพธิสัตว์อาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตว์อาคันติมายะอิติภควาต่อไปให้สมาทานศีลสมาทานพระกรรมฐานเพื่อภาวนาต่อไป